นา่นละเดนนั่ละเดนดับูดอเวติพุตโกโ,กโพสิตภาพอดีกโกบ่ะดาับบูเวสิตันาย,ยายโยด,ดากโซดค่ะอย่าขีนเนววดาเล่ช่องแปตดตากระซองตากระซ่งใครกลุ่มวิาวดา,าโคตรโตเทวาดาเลยจับสึกหมดสำนักสงฆ์พระลูกวัดเสพเจ้าสำนักเป็นคนต่างด้าวหมกมุ่นกามเอาเวนิเมวิดาตากรซ่งโคตรโตเนาะตากระซ่งใครนี่ยดุปะอามีดูมาตากรซ่เลยอยู่ได้มั้งหนอตากรซ่งสนนิคก็คดิ กลยาเวตกตคนี่ยอ๋อเตวด้เลยอ่อพาจะเพื่อปูนเดฟอคาทินพอูปาเลยบาตาโรกุยออกปบเดพเตวด้เนาะเวด้เลยฟอคาเล้อู้เลยอ่าตไมเลยฟอคาดูบังมเลฟอคาอูติพนี่เดอเเวอกซีเวได้เมมเลออเกฟอคาพาดูเลยพาจะเพื่อปูกนี่เดออเกนาเลอต่างดาอาก็มีอายเลย อาจจะม่อยู่บ้าเทวดาวิบล็อติเดอร์อากัวเดอร์เรตต์ของมูบี้ชีกโดเทวดาอากนี่เดอเดอร์โซคาผ่านดูเดอร์โซคาผู้หลับล for ้มกว่าพ่อโรคอโดพิอาเทวดาตามโซกุนเราได้ไปคีชินุยเดอคิโทคีชิคือเพมืออาฮัลอคูนารีเยชินุยปนิเนีาะเออตามมาตรฐานใจสีขนาดเดอรพิอาโดเพลือยาบว่าโรคแค่เหล่าเดอมันจะกันยเป็นอ้เรพิอาบุลอนี่ต่กว่าจาเนาะ ตางซอไปใครเนี <toys> ่ยอบัททวิทออบัทขาเนาะกว่าจะญอตะกะจีนน่ะกว่าจะญอเลปิยอโกได้แล้วก็ยินอยู่เนี่ยหลออยู่โกไว้ได้ก็เรียนอีนี่ตางซอนี่โกไว้ได้สุเมญญาเทวดาแผ่ตะตะนี่ญาติคิชินุยเตอคิโตคิชิครูก็บ้างได้แผ่เมื่อคืนหลอเตอนาริตะคอนี่เด้เทวดาเลยซอขาผัดโดเลยเอาอู้เวดาเอ่อเลยชลบุรีที่ธพานนี่เด้โกเวดามีเลยพระครู อ่า uh, พัทรธีราพรเนอวีบลอนีเดอร์กวยหลเวไได้าสตรดอ่าซคาเและอุลุหกหัวแพนิ่ติเดผาวีบรอนีเดอร์กวยลาดอเปโกกวยลอาดอปลาเลยชนบุรีหนอวีบรอนีเดป้าคือซีโกดอนายกเทศบาลอ่างศิลาเปอรโกลาอุไปได้เลยแสนสุกแต่ได้วีบรอนีเดอเปอรประทีาหนอปวาร์เด่ เลนนุลโลอูเวดาพิชาตเพื่อปู่ลาอูวเวดาเลือกตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนอเอาโคโก,กวัวปู่เตวเวดาจ,จีจนนี่นีน่ต่อคันเนี่ยดูอูเวด้าลุยปลาหมอหนอนต่อขันลุยปลาเลเสเตอร์ปลาอักรานีเตวเวดาอัมมีเวดาอ่พระสุภชัยอักาอเวสเซอร์ชิเยนน,น,เนี่ตังกันอนู่อูเวดาเลระยองนอนตะคุยตะข้อเพชรชนบุรีหรอก เวดรอดิเดสุม <teaching> <ums> ิญญาตะปาเนกอเวดะเมลพระวิรัตอัตเตวีด้าลุยจิเยนนี่ไอ้เรือนอลช่าเชิงเซานอจอจูรดอชนบุรีติเจโพวีดรอดิเดสุมิญญาตะกากะดอนี่เดกอเวดะพระธนะพลอัตเตวีด้าเยชิคุยนี่อีกาดินญาปราลีออลเลรอยองนออูฮอกวอเพนิเคเลลอแต่เวดะสลอคาสเตอร์ไปนี่ว่าตามากกว่าเวดะอาชีดอูดอกะสีอาชีปลากวะเดประกะ อโคตันตอนนี้เด้อปว่าพวกปัดรถดาร์เรวส์เล่ากันเล่าตบลโคหนีเทวดาวีบลหนีหลออุดิล่าต่อคัพพาดูเรือดีวีบลหนีดอต่อคัพพาดูนี่โกเวด้าอมีเลพระภูสังหลอถ้าใดนี่เทวดาเลปว่าคือกว่าอมีเลลีโคเชื่อบุหนีอมีอุบานะอโคตันตอนนี้เทวดากว่าเวนี่เดบัตติญาเกเกปว่าเญอตุ๊ดฮีดา วยไว้ได้เลยอยู่ใจแต่ไว้ได้เลยตรวจสอบพระโพสังชื่อไม่มีในทะเบียนราษฎรสัญชาติกะเรียมเกี่ยวกันย่อหลอดแตเวยเกเลเลเกต้ขับผ่านดูแลนี่หนหนอวิบลอดีเดอร์เจวด้าตรวจสอบในที่พักพบเงินโสดแปดหมื่นเก้าพันบาทเครื่องเล่นดีวีดีพบพ่าพบแผ่นวิดีโอโป้ยังหมุนคาเครื่องและเครื่องบริหารอวัยวะเพศจึงจับสุกทั้งหมด นอเทเวดาเลอคูเบดากองขาผัดดูละหมิวะและพระภูสังตะกาอีกนี้และเกี่ยวกับไอ้โนดอะไรนี้นอที่ว่าเทเวดาเลออะลอมมีบุญเดออู้ดอเจโคกะลาคุยเมอวีบลอเนี่ยเดออู้ดอตะลกเวดีวีดีตะคานอปะดะดีวีดีตะบิชิตะนอเทเวดาเพียงว่าเลอคูข้านี่เดอเทเวดาละดีวีดีก็ตะโบรีดาดีเดเวเออวีบลอเนี่ยอะไวดาที่หือสึกโกเวดาดอกกว่า ปกติเรียว่มาดูรูปที่ต่พอตลอเรีกว่ามาดูรูที่พวอรอู้หูสิโกเวจิเวดาอคดาดนีเดาพกบารอโรกโนเตปากโเคลเลอู้ได้ลุยปาใพิธีบุญเดลาเวลจอพริงล่ะนี้เตเวดานี้อืมอคดาดอนีเดอตั้งซ้อนนี่าร์ติโาเวดากอคาราโอเวดากับพี่ตปาเนี่ก็เวดามีแล้วพระสุภชัย นอลาออกซี่นเดอเอาเวตเวิน่าใจใจตาบ้าอ่ว่าชี้เชอตาชาที่ตริยรา,ยาด้ยแล้วก็ออโยกเวลาลูกเบาหวานหนอบ้า่าชี้เชอตาชาวุบลอนี่เดอป้าซืกก้อกอดตัทุิตูเทวดาอาูตาดอนี่เดอตาลูดก,กียอดกะหนอตาเมนนี่หลอจะเพื่อคี่เพื่อนนี่มาซาอ่า้าพี่ก็เจี๊ยบผูกเทวดนาอาคูตาดอนี้เด เราโอ้ได้จาใจนี <Brother> ่นี่เราสองอียดีบ้าเต๋อไได้คินิเซอร์นี่นี่หรอเต๋อเนะอดีตยีดีบ้าแล้วคินิเซอร์นี่มาจะรีเนาะจะไม่กากว่าเกได้ใช่ไหมะเตอเนาะเก๋ไม่ได้ใจใจอีที่ตนเสพยาบ้าเพราะมีอาการป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันปวดตามเนื้อตัวพอกินยาบ้าไปก็ค่อยยังชั่วทํางานได้ซึ่งตนก็เสพมาไม่นานเท่าไหร่แค่สองสามปีเท่านั้น นนี่แต่ได้ตั้งซอเกือวัโซนี้เตอยาจะใี่หล่อนะเออโอเคี่ตอนนี้ดีล่อนีเวลาตยีดีบาอืมอาคูไดตอนนี้เดอเอาเวดาสงขัวผ่านด้วาอูเวดาเริมุก่อยิเตียเอาเวกเกปไเลยอาต้อคูรเ่มเรยนหนึ่งคู่ไดตะกากัเวด้าพระครูพัทระธีราพรนี่เด้อเอาเวด้าป่าพลาท่วเวด้าชิจะอีดเว่าถึงไม่เลยทังอึ้อสายที่พราอู้เลลบเปเป นอเลิ่มที่บ้านเลยเพี้ยนต่เพล่อปูอีนอคาลุยปลานออุดนอตาตะเกียบปูหวานจีจาอีในเดอมันว่าบาเจะไม่ได้เม่เวลาออกกระซี่เสือไปเนี่ยดึงไปบ้านเลยเชืออ๋อดีตอนเดินกันเลียโก้ไม่ได้อ่ากระซี่กระซอกระซี่ตาผ้าเนี่ยอโว่นอเมตตามากับมาเวดาฟอคาอัตตาสุตาสอหนอมาหาหูวหาวอวซี่กเวดาบ่ได้อัตตาบูตาบาหนอปลาข้คู่โปรตีนะพากระจิเออจี่ซอปลาเจวดา วีบรนด์อินเดเวรวมทั้งเจ้าคณะสงฆ์ก็ตรวจสอบแล้วน่าจะเป็นต่างด้าวสัญชาติกาเรียนด้านการิน,นดเดียลเวดาเพียอา,ยาอกาศนี่หนอเตวดามีปลอ่อลาตะกุบาอากูตตอนนี้เดียป็สิ่งอย่างบ้าลบไปไม่ปล่กันยอกันลือนอเตวดาเลยเพราะชื่อไม่ให้ไว้เพราะชื่อที่ให้ไว้ตรวจสอบในทะเบียนทะเบียนรากแล้วไม่มีอเมียต้หรือกีกบันอิเดีเตวดา ไปชี้กว่าเอ่อกอจเตอาลีคุชัวฝาดุติอามีรุอุบาอามีรุพราทอบาอะกูตาตะนี่มีกว่ากันย่อเนาะก็มีตังค์เล่าหนูหมอกว่าคอมย่อมีก็ประกอบย่อมีความจริตผู้เลยนี่ตะกวยนี่ตะกวยล่ะบาเทวดามีกว่ากันย่อลาตากุอุบาลองอะกูนี่เทวดาเสือปลาออกเกซี่เอาเวรปลานี่ดะกวาตาบิชิกาเอ่ออะกูนี่เดเทวดาลุยปลาเลยนี่เนาะบาตาโรอ๋อลุยบลอนี่ดะบาตาชืออ๋อเลเปโก อู uh, uh, ow, le, uh, ้นี ow, le, ini, uh, nah, ่หลอเมเมลอเวตลคาพาดุนอลาเคปังยอกันนิดนึงเพราะบัชโลตอมอูนี้เทเวเอ่อเดกะบ่าละตอมอะกอทะเฮดดูหลอกะมาตาตูนากอเดนออู้ตัดตอนนี้เดกะบ่าเอ่อตาลูบอลูกอเต๊อซอสุครูเต๊อซอสุเต๊สุเมียกะปะตอกะดนนี้หลออืมเต๊ยตากุลนี้เดกวยหลอดไปหน้าสุเมียเทวะดาลหลอปอป้ามูป้าดับเตนีนี่อะนาหูชูไว้ดาลหลอปอสุวะพูนติ้นพันนี่เทเว เทวดาเลยโสกาเลยเพียดพลปูยเนาะมันน่ะฮูเราองค์สีบ่ที่คือเทวดาตกาดิภาอู้ดอกลูเนาะโชดีตเว่แต่ว่าฉันน่ะเพ่ปะแลกูน่ะขานี่ที่โกลบะหมอเนาะไม่ๆเลยกระตี้นี่คือเอ่อแต่ที่ดื้อแต่เตดือเวดาเลยกระตี้อู้บาบาฉันน่ะบามากาสุ่ยนี่ออองค์สีกอกาลอเอ่ออะโคตะดอนนี่เดเทวดาตือไม่เลป่าบ้ามึงบ้าดาที่ยังเวดาสิจานี่บอนี่ตกะผาดู้เลอะปะโตโทเพนี่หนี นอณหูตะกโลจิชานีบลอเนี่ยดะควีนทะวะดาดอเปโกดะเอ่อดอปะหลาดะเมดาลูเทศมอนตริยมดาดิเลดิบาดิดะเลเอ่อหูเวดาดิตอดะปาเทบาออซูนี้นอดอที่บาเวดาตอคะเนลุยปาดิดะดิเตบกอนี่นอซอปานี้อาชิยะกลาญอุดอกะทินอปาสุเวดาเอ่อขอนอ4 ติดพบฉี่สีม่วงทั้งสามรูปมีทายาบ้ายาไอส์อ๋อป้าไวด้าดอ่ากะตี้เนี่ยโอ้คิมโย่เนาะกะตี้ก็ไวดาเลยยาบ้ากระตี้มูโบัวตะเมียวยาไอส์แต่ละยาไอส์เนี่ยกะตี้มูโบ่จะกรลื้อจีมาแต่เอาไปดูน้องเจี๊ยบโตกานคันนี่เนาะอ่าก้มูอวาวาแต่ไม่ปีว่าที่บ้าก็ไวแต่เมียวจีแตนคันนี่เนาะไม่ไม่เราสอบผ่านดูคนนี่เนาะอู้ดอกลัวจีเมก่อยเตออ่าขักระลาคุยเมอร์เนาะป้าคุยซื้อกวอไวดาเราวิดีโอเลยตากวมูบี้ชี we blood in the ta ma do tho thi ta apolo devada we blood in the amiasa tu u le li ko che apuba ko ta ton ni devada khe le luipa ni de bata ro ku o me me la weather pa ni o ka ti no bata le ku sa ya blaki o no me me la ake pa ni organize de bata che devada su to mo au ni lo mm we blood in the la ket ni de a we sokha phadu no le hi muda เหลืหอหอกบอเพนีดเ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 วดาเอาา่อตับฤต้าคู่หลอบ้าดูโพตวัวโพติธาปากอดิกอกาเหลืออีกถ้วยกว่าถ้วยเจอเนาะตบุตปอคาทิธาเอ่ออัตตตะเกปุวาเหลือตะกฤตบ้าบ๋าดอด,าดูสิญา,เอ,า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 เอาา่อตอขาผาดูเหลือตับโขคู่ติธาะอะคูตะเดเดเมตากรีหลอนเทเวดาเหเาลือขีนิดกว่าที่กว่าชาเจอ นอบําลึกได้เลยเอาเวอูทอดอีนี่เดตะเมตาเลอามารีตะบูตาบาอามิยตาบาเดเวนอบิมิที่ตาลอตตูตาลอตชดีนี่สุเมญญานี่เดสูดุติญญานอตอขะพัดดูนเลยตะพ่อคู่สีโทบูนี่หรอตากซอนี่กวยเวดาตู่เพนี้นี่อ๋ออะครูนี่เดหมายป่าวๆนอตาเอ่ออะราดาอามีลออะครูตันตอนนี้เสดได้ตั้งซอคู่ตอกวยเวดานี้หรอ ပြားတဲ့ပြည့်တဲ့ဒါလောက်ခေါ်လူပားတဲ့ဘာရောက်ရလေကျော်လောမခေရောပြန်နီးရေချက်မတန်လေပာကပါအဝေးဒါဟေပါลกစ်လောခာလေအာရဘော့တော့လေချီချာတဲ့ပြုလောက်ကေလောက်ကိဝေးဒါအတာဒုတ်ပြန်နီးလေဖုတ်လေတာတာကပါလေဘာဒူဖူပတ်သောဘူလိုဘူပြန်နီးတိတ္ထာအကုန်နော်ပါဖလားစึกနီးရန်တမွန်ကုတ်တိတ္ထာထေလောက်တပ်လို့